ไอ้นี่มันน่าอันนี้มันน่าคุ้นๆ
หน้านี้มัน
อ่ะ
เฮ้ย
โอเค มา
ดีครับดีครับดีครับผม
เฮ้ยตัวตึง อ้าวแนะนำตัวนะ
ขออนุญาต แนะนำตัวหน่อยครับเอาเลย
อ่า ชื่อ in-game name ครับ Palee ครับผมสูง170หนัก50ครับผมตอนนี้อยู่ LA ครับ
เอ้ยวัยรุ่นอเมริกา
โอ้ วัยรุ่นอเมริกา
เอาต้องเอาชื่อบิดามารดาไหมฮะ
เอาละแล้วแต่นะแล้วแต่นะ ไม่รู้แล้วแต่นะ
ใช่
เอาไม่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 เอาเย็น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 ก่อนเย็นก่อน
ได้หมดอ่ะโอเคก็ เรียกว่าไม่รู้จะสวัสดีครับสวัสดีครับไม่รู้จะถามอะไรเจาะจงดีเอาเป็นว่าแบบโดยรวมก็น่าจะมีการแบบซ้อมๆกันมาบ้างแล้วเนอะก็เป็นยังไงบ้าง โดยรวม
ซ้อมกันไปบ้างแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
อ่าผมจากประสบการณ์นะผมรู้สึกว่า มันคนละแบบกับที่ซ้อมที่บ้านแล้วกัน
อืม
อ่า
คือตอนที่เราอยู่ไทยเนี่ยเราซ้อมกับทีมที่แบบเป็นโซนบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบพอเข้าใจพออะไรแต่พอแบบ มาอยู่ที่นี่เนี่ยเรา scrim กับทีมที่เป็นแบบโซนเนี้ย เรารู้สึกได้เลยว่าแบบสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เคยเจอมาก็มีการปรับตัวกันไปแล้วบ้างครับแล้วก็เวลาก็น้อยหน่อยก็วันแรกก็
อืม
scrim ก็ delay จริงๆวันสองก็ scrim delay แบบ แต่ละวันเนี่ย scrim delay ประมาณ1 ชั่วโมงก็เวลาซ้อมก็น้อยหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับตอนนี้ก็จูนโอเคละ
อืม อืม
มั้ง
มั้งใช่ไหมมั้ง
มั้ง
เออแล้ว
มั้งด้วย
อ่ะดีก็ดีก็ดีก็ดีแต่ว่าวันเนี้ยเรา
ครับผม ครับผมมั้งมั้ง
ลง เราเดี๋ยวนะทำไม
ไม่แต่ผมมั่นใจเกินร้อยแล้วแบบ
ค้างๆ อ๋อ
เดี๋ยว
โอเคได้มั่นใจก็ดีครับดีดีดีแล้วดีแล้วขอให้โชคดีแต่ว่าเดี๋ยวเราถามเกี่ยวกับวันนี้เลยดีกว่าเนอะ
ดีดี
เจอกับฮ่องกงวันนี้คิดว่าทีม จะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ไหวไหมคิดว่าไหวไหม
ทีมจะเป็นยังไงบ้างโอ้ยสบาย
อุ้ยคุณเจอมานะ
เออ
สบาย
ใช่ผมก็คิดว่าไหวอยู่แล้วไม่ไหวมันคือส่วนตัวผมมองว่าแบบไอ
คุณเปิดประเด็นแล้วนะ
สบายสบายเลยวันนี้เจอเพื่อนรักเลย
วันเนี้ย ใช่เออวันนี้เพื่อนรักวันนี้เพื่อนรักถูกต้อง
โอ้ พี่เล็กพี่เล็ก
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆหน่อยไหมครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูเกมกัน ในเกมและในคู่แรกของวันนี้นะ มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหม
อะไร อะไรนะครับ
มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมครับ
ฝากถึงแฟนๆฝากถึงแฟนๆไหม
อืม
ก็ ถ้าเกิดว่าวันนี้ชนะ ก็ผมแบก ถ้าเกิดวันนี้แพ้ก็ไปโถม
เออ
Teetawat นะครับ
เออเออ
อืม
ไม่
ก็ ด้วย
แต่เมื่อกี้บาสมาพิมพ์มันพิมพ์ช่องแชทช่องพี่อยู่นะเว้ยระวังไว้นะ
อุ้ย
ระวังไว้นะ บอกแค่ระวังไว้เฮ้ยแต่ว่า
ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่า
แบบ
ถ้าวันนี้ชนะ ก็อวยผมได้เลยนะวันนี้ถ้าชนะก็อวยผมเลย
โอเค โอเค
เออเออดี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 
ได้ครับได้ได้
เออทีมนี้มันทำได้ดีนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไม่รบกวนแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะเข้ารายการคู่แรกกันแล้วเนอะขอบคุณ Palee มากนะครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ตั้งใจซ้อมตั้งใจแข่งครับผมขอบคุณมากครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับผมสาธุครับผมสาธุครับ
ครับเรา
ครับผมครับผม
นะสาธุ
สาธุครับ สาธุ